สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับวันนี้ผมจะพามาทัวร์รอบๆร้านนะครับคุณผู้ชมดูไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าสิ้นเดือนนี้เรากำลังจะ renovate ตรงนี้ใหม่ครับผมก็คือให้มันเป็นห้องที่สำหรับแบบเก็บมีดเดินดูได้มีแอร์แบบเย็นเจี๊ยบๆเลยเอาไว้ต้อนรับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะก็ใครที่อยากมาชมที่ร้านนะครับสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไปจะเริ่ม renovate เนาะนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาได้เลยนะครับวัตถุมงคลแบบเพียบๆงานเดินป่าแบบเต็มที่เลยครับงานมีดเชฟแบบเต็มผนังเลยเพราะว่าผมสั่งไว้รอช่วงหลังสิ้นเดือน built-in เสร็จปั๊บนะลงเต็มที่แน่นอนนะครับเชิญที่ร้านได้เลยนะครับผมนะก่อนอื่นอ่ะเล่มนี้ก่อนเลยครับนะมีดแบบสไตล์แบบไทยล้านนาจริงๆแล้วเนี่ยผมไปเจอดาบของหลวงพ่อรุ่งมานะครับคุณผู้ชมแต่ปิดไม่ลงนะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นดาบธรรมดาสั่งทำนั่นแหละนะฮะเนี่ยดูราคาเก่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับในนั้นยังแปะอยู่เลยนะคอเป็นทองเหลืองนะครับเป็นไม้แท้ด้วยนะพันด้วยเชือกถักนะครับนี่เอาแบบนี้แล้วกันนะมีตาสัญลักษณ์ด้วยนะเนี่ยครับเนี่ยตาสัญลักษณ์เก็บไว้เริ่มนานแล้วนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย เดี๋ยวมันเหลือเล่มเดียวเนาะนะ สี่พันห้าร้อย ผมขาดทุนด้วยนะครับใครจะรับนะครับติดต่อคุณแม่ได้เลยนะครับเนาะบอกคุณแม่ว่าดาบไทยแล้วกันนะครับฮาบากิตัวนี้มันจะเป็นแบบเหล็กแท้เลยนะครับผมนะมันถ้าไม่ได้ใช้งานหรือว่าลงน้ำยาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดสนิมนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะอ่ะทีนี้พามาดูจริงๆแล้วเนี่ยงานซามูไรที่ผมมีอยู่มันเยอะมากนะแต่ว่าดูครับอันนี้คือบางส่วนนะครับอยู่ในห้องไลฟ์อีกนะครับแล้วก็ที่แพรขึ้นไลฟ์เนี่ยน่าจะมีราวๆประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เล่มนะที่มีอยู่นะครับแต่วันนี้เอาแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับนี่อันนี้มีคนจองหรือยังเนี่ยแม่เขียนไว้ สองพันห้าร้อย นะครับมีชั้นวางแถมด้วยเหรอโอ้โหแม่ใจดีฮะดูดิอ้าวไม่อยู่แล้วอ่ะเจนนะเดี๋ยวพาไปดูอีกทีแล้วกันมันมันมีอีกกี่เล่มเนี่ยแสดงว่าเอาไปแล้วเหรอพามาดูในห้องไลฟ์เลยนะครับกุญแจอยู่ไหนอ่าเดี๋ยวเปิดไฟก่อนแป๊บนึงปั๊บโอ้โหล่าสุดมีฉากเขียวแล้วโคตรรกนะฮะมีฉากเขียวด้วยไม่ธรรมดานะครับมานี่เลยมาเล่มแรกนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะโอ้โหแล้วราคาไม่รู้ซะด้วยฮะก็มาโฉบๆดูก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยนะเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์มังกรดำราคาเช็คกับแม่อีกทีนะครับไม่เกิน สองพันห้าร้อย หรอกแต่ละเล่มอ่ะไม่เกิน สองพันห้าร้อย จะถูกกว่านั้นเลยนะแถมอันเนี้ยเป็นหนังกระเบนแท้ด้วยนะครับนะหนังกระเบนแท้ด้วยมีราคาแปะให้เอา สองพันห้าร้อย จริงด้วยนี่เนี่ย สองพันห้าร้อย นะครับเชือกถักซาจิโอะนะครับแล้วดูมังกรอย่างงามอย่างงามอย่างดีเลยนะครับเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบมีดเป็นฮาร์มอนเทียมนะครับฮาร์มอนเทียมนะหลายคลื่นทะเล แบบเรียบๆง่ายๆนะครับผมประมาณนี้หนึ่งศูนย์หกศูนย์หมดเลย ดูความงามอย่างเดียวแล้วกันนะครับว่าชอบเล่มไหนนะพอดีอันนี้เดี๋ยวจะเก็บให้อีกทีหนึ่งนะครับ เตรียมพอดีผมกะว่าจะมาดูรายละเอียดเนาะนะครับสีแดงกับมังกรทองก็สวยนะเนี่ย ใบเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ฝอยทองนะ นี่อันนี้ก็ เป็นหนังพิมพ์ลายนะครับเนี่ยหนังพิมพ์ลายเนาะนะครับ ฝักแดงฝักไม้หมดเลยนะครับไม่มีอะไรเป็นพลาสติกนะครับฝักไม้เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมหรือจะมาดูฝั่งนี้ครับนี่นี่นี่ นี่ นะครับ ฝักไม้หมดเลยนะครับอันนี้เป็นไม้ชิงชันนะครับ อันนี้ไม้ชิงชัน หนังกระเบนเทียมหมดเลยนะครับเนี่ยทุกเล่มเลยนะครับจะมีเล่มเล่มนี้หนังกระเบนแท้นะ นะไม้โอ๊กเนี่ยไม้โอ๊กที่เป็นสีขาวเนี่ยหนังกระเบนแท้นะครับ ติดต่อได้นะครับท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าให้แพรขึ้นไลฟ์สดอีกที เนี่ยนะโอ้โหที่จริงน่าเอาไปทำทีละเล่มเนาะเดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวว่าอีกทีนะมานะครับในส่วนของงานน้ำพี อัปเดตให้ดูนิดนึงนะครับ นี่พร้อมฐานพญาครุฑนะครับ สองพันห้าร้อย ยังไม่มีท่านใดเป็นเจ้าของนะครับเป็นเหล็กน้ำพีนะ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปขึ้นไลฟ์ด้วยนะครับตอนวันจันทร์นะครับเออไม่ใช่ติวันที่ลงคลิปวิดีโอวันนี้น่าจะเป็นวันอังคารเนาะนะครับแต่ในคืนวันจันทร์เนี่ยผมจะเอาสิ่งนี้ไปไลฟ์ด้วย นะครับก็จะมีชุดเหล็กน้ำพี สองพันห้าร้อย อันนี้ชุดเล็กนะครับพันกว่าบาท พันเก้า พันเก้านะเนี่ยพันเก้า ปลูกเสกแล้ว นี่ชุดนี้ชุดใหญ่ ในชุดใหญ่ สองพันห้าร้อย มั้งเนี่ยเนี่ย นี่น่าจะ สามพันห้าร้อย นะครับแบบเบาๆนะนี่นี่นี่ ประคำเหล็กน้ำพี นะครับมีให้ เนี่ยเล่มละเก้าร้อยส่งฟรีอันนี้เส้นใหญ่ก็เส้นละสี่ร้อยห้าสิบนะครับเส้นเล็กหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ชุดเหล็กน้ำพีนะ นี่อ่ะ ทีนี้กลับมาดูในส่วนของงานมีดพกกันหน่อยดีกว่าเชื่อว่าหลายคนนะแบบ น่าจะรอคอยอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอ built-in เสร็จเมื่อไหร่นะครับจะได้เห็นอะไรแบบเจ๋งๆแจ่มๆแน่นอนนะครับ นะมีดพกมีดพกนี่นี่นี่ โคลัมเบีย ชั้นวางทุกอย่างเนี่ยก็จะทำใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูสักตัวหนึ่งแล้วกันใครที่ชอบงานโคลัมเบียสไตล์มีดพกนะครับผมเนี่ย โอ้โหอย่างเจ๋งอย่างจ้าบเลยฮะ เนี่ย สวยมากนะครับ เอ เอช สามศูนย์สี่ เนี่ยนะครับเจนขอนี่เป็นท่าปกได้ไหม ถ่ายให้หน่อยได้ไหมโอเค นั่นแหละครับผมถูกต้องนะฮะ เนี่ยลายแมงป่องด้วยนะครับไม่ค่อยได้ขึ้นนะเนี่ยตัวเนี้ย ไม่ค่อยได้ขึ้นนะสี่ร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยนะ สี่ร้อยห้าสิบครับฟรีค่าจัดส่งนะใบมีดเป็นงานสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี นะดีทุกอย่างเลยยกเว้นอย่างเดียวคือฟันไม้ใหญ่ไม่ค่อยดี นะคมมันก็ไม่ได้อ่อนนะครับคุณผู้ชมแต่เพียงแค่ว่า ไซส์มันเล็กไปหน่อยสำหรับการฟันไม้แต่ว่าเป็นมีดแบบสวยๆ backup เนี่ยโอ้โหเลิศนะครับ พกพาได้แบบสบายๆเลยนะนี่คือหนึ่งตัวนะ อีกตัวหนึ่งแจ๋วแจ๋วแจมแจมไม่มีเวลาขึ้นสักทีครับเนี่ย สี่ร้อยส่งฟรีด้วยแล้วโอ้โหชิ้นงานเป็นแบบสแตนเลสทั้งชิ้นงานเลยครับ โอ้โหไปอยู่ที่ไหนมาทำไมผมไม่ได้รีวิวเนี่ย ตัวนี้เป็น เอส ศูนย์ ห้า สี่ นะครับผมโอ้โหอย่างกับมีดแบบแล่ปลาพวกทรงเดบะเลยนะครับแต่ว่าโคตรหนักเลยอะ แล้วดูครับสแตนเลสนะเนี่ยด้านหลังเป็น จี สิบ ด้วยโอ้โหไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยเห็นนะแล้วทำไมมันเป็นลักษณะนี้ได้นะ ความยาวสิบสองนิ้วครับสันหนาสี่มิลครับนี่ สี่สี่ศูนย์ ซี ครับเปิดคมแล้วแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับในโคลอมเบียก็มีอยู่หลายรุ่นนะโอ้โหวันนี้ถ้าเกิดว่า มาบรรยายทีละรุ่นนะสงสัยจะไม่หมดอ่ะมันเยอะเกิน นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวทยอยขึ้นให้นะครับในไลฟ์อีกทีนะครับหรือก็ใน ในร้านนะครับผมและนี่ไม่พอฮะ เนี่ย พวกงานสปาร์ตามาเชเต้นะครับนะหลายคนแบบว่า อยากรู้มันใหญ่แค่ไหนมันยาวแค่ไหนนะครับบอกเลยสแตนเลสตัวเป็นเกรดเริ่มต้นนะครับอ่าถุงขาดไปแล้วล่าสุดนี่ โอ้โหเวลาถือนี่ อย่างก็วัยหนุ่ม <laughs> โอ้โห อย่างก็แบบหนังจีนแบบเอ่อกำลังภายในนะครับดาบมังกรหยกเลยแบบนี้เลยโอ้โหสามร้อยห้าสิบนะครับค่าส่งห้าสิบบาทเนาะอันนี้จบที่สี่ร้อยนะ ได้ครอบครองขนาดนี้เลยอะแล้วด้ามเชือกถักด้วยแต่ว่าความคมเนี่ยมันเป็นความคมตัวเกรดเริ่มต้นนะครับ เป็นตัวเกรดเริ่มต้นเพราะว่าถ้าคุณภาพสูงกว่านี้เนี่ยราคามันก็จะไปกันใหญ่เลยนะครับนะ อ่าประมาณนี้มีให้เลือกหลายแบบ เนี่ยเป็นแถบเลยมีให้เลือกหลายแบบนะครับผม หรือจะเอาสุดโหดตัวนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้อยู่นานอยู่นานแล้วยังไม่ออกเลยเอางี้แล้วกันคุณผู้ชมเอาไป สองพันห้าร้อย จบๆเลยฮะเนี่ย เป็นเหล็กสปริงรางรถไฟนะครับที่ออกแบบตามซีรีส์ภาพยนตร์เรื่องซอมบี้นะ เนี่ยเหล็กสปริงด้วยใช้งานได้ดีนะครับแถมคมมากด้วยนะคมกิ๊บอะ โดนกระดาษนี่คือแบบกินหวานๆเนาะนะครับฟันไม้ก็ได้นะฮะ Zombie Slayer นะอันเนี้ยจาก สามพัน กว่าเอา สองพันห้าร้อย พอขายขาดทุนแล้วยอมหาทุนมาหมุนดีกว่านะครับแล้วก็เล่มนี้อีกเนี่ยพอไปขาดทุนอีกแล้ว เนี่ยนะครับ ดู ภาพยนตร์ทั้งนั้นนะความแข็งนะครับห้าสิบเก้า เอช อาร์ ซี นะครับ เนี่ย เนี่ยโอ้โหภาพยนตร์ฮะ เนี่ยนะ โอ้โห งานแบบเทพๆทั้งนั้นเลยนะฮะ เนี่ย สองพันห้าร้อย ฟรีค่าจะส่งใช่ไหม สองพัน ยอมแล้วนะครับ เอาไป สองพัน พอ ยอมนะครับ อย่างอื่นก็น่าจะประมาณนี้โอ้โหนี่ไฟฉาย ไฟฉาย มีสองรุ่น ราคาปกติแล้วนะครับผมไม่ได้จัดโปรโมชั่นแล้วนะคราวที่แล้วจัดโปรโมชั่นไปราคาถูกถูก อันนี้ราคาปกติแล้วนะครับมีตัวเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเป็นตัวเล็ก เอส พี สามสิบหก เป็นรุ่นก่อนหน้าแค่นี้ก็เอาอยู่แล้วนะครับ แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วเป็น power bank ได้ด้วยกับอีกตัวหนึ่งอัปเกรดขึ้นมาตัวเก้าร้อยห้าสิบตัวนี้ นะครับสว่าง ขนาดไหนมาดูนี่มา มา มาดูให้ เริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับเปิดกล่องออกมามาบเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ให้นะครับแบบนี้เลย มีสายชาร์จแล้วก็มีถ่านให้ด้วย ไม่ต้องไปซื้อกันใหม่นะฮะ ข้อดีคือมันสว่างมากสว่างเวอร์เป็น power bank ได้ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวดูก่อนนะเนี่ยเป็น power bank ได้ด้วย นะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่เวลาใส่ถ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็ข้อเสียก็คือมันร้อน body มันโคตรร้อนเลยนะครับร้อนมือ นะแต่ก็ไม่ร้อนเกินการควบคุมนะครับ มันร้อนมากใช้ได้นานอยู่นะครับได้หลายชั่วโมงอยู่แต่ว่าเราคงไม่เปิดมันไว้ทิ้งไว้นานๆหรอกมั้งครับ นี่ นี่อ่ะ สว่างโคตรเลยนะครับหรี่ได้ลดได้นะครับ กระพริบได้ด้วยนะครับนี่ นะอ่ะมาดูด้านนอกกันหน่อยดีกว่าครับเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูด้านนอกครับเรียวๆครับวันนี้ นี่นะอ่ะ ด้านหลังครับมืดประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วดูนี่อย่างก็ในหนังเนี่ย นี่คือความสว่างนะครับแล้วยิงไกลไปนู่นเสาไฟนู่นเนาะ ในตัวเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับนู่นไกลๆเห็นไหมครับ นู่นทะลุไปอย่างไกลเลยครับนู่นนะ ถึงเสาไฟตรงถนนข้ามแม่น้ำไปนู่นเลยนะครับนู่นนะหรือจะสว่างกับต้นไม้นะครับในนกหรือว่ากลางวันนะเนี่ย นะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์แบตก็จะขึ้นตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเปอร์เซ็นต์แบตเนี่ย อันนี้เปอร์เซ็นต์แบตนะแสงจะพุ่งๆฟุ้งๆหน่อยนะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์แบตนะครับอ่ะ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ตัว เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ตัวเจ็ดร้อยห้าสิบนะ ทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกตัวนึงที่เป็นแบบ ตัว เก้าร้อยห้าสิบอันนี้เวอร์วัง เวอร์วัง เวอร์วังกระบอกเยอะข้าวหลามหนองมนนะฮะยาวเบื่อย นี่ เป็น power bank ได้อันนี้ไซส์ใหญ่สุดนะครับ ใหญ่สุด work สุดครับราคาดีสุดแล้ว ในบรรดาไซส์ใหญ่นะครับใหญ่กว่านี้มีไหมอาจารย์อ๋อครับ ก็ต้องหลักเป็นหลักพันกว่านะครับแต่อันนั้นก็ไม่เหมาะกับการพกพาแล้ว อันนั้นเหมาะกับการแบบต้องแบกแล้วแบกหาม power bank อ่ะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัวเนี้ย มากกว่าเมื่อกี้เท่าตัวหนึ่ง นะ เนี่ย มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคุณผู้ชมแต่หมายถึงว่ามันมันเยอะกว่าเมื่อกี้เกือบเท่าตัวนะครับผมเนี่ยนะหรี่ได้อะไรได้นะครับเนี่ยกระพริบได้นะอ่ามาดูด้านนอกอีกทีอันนี้ไกลกว่าเดิมไกลกว่าเดิมแบบเวอร์วังนะครับปั๊บหน้าปัดที่กว้างกว่านะครับทำให้มันดูแบบสว่างมากแล้วไปนู่นเลยปูดไปนู่นนะฮะไฟพุ่งตรงปกไม่จกตานะครับอันนี้รีวิวสดๆเลยนะครับสินค้าร้านเรานะก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ะกลับไปสรุปกันในร้านดีกว่านะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็สำหรับในรายการของงานเดินป่านะครับมีให้เลือกเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ก็สั่งมาลงประมาณนึงนะครับยังคงมาลงเรื่อยๆนะแต่เร็วๆนี้นะครับหลังจาก built-in เสร็จแล้วผมจะสั่งช่างเนี่ยทำชั้นวางไม้ทุกจุดเลยนะครับร้านเราเข้ามาถ่ายรูปได้เราเสร็จจากตรงนี้ปั๊บเดี๋ยวทำร้านกาแฟกันต่อนะครับเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับถ้าได้สนใจ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับมีคุณแม่รอรับสายอยู่เนาะโอเคนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ